สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคะน้าหมูกรอบครับ แม่บ้านเข้าครัวเหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นครับเตรียมคะน้าผัดคะน้า หั่นเป็นท่อนๆ นี่ครับหมูกรอบเราทำเองครับ กระเทียมครับตำกระเทียมกับพริกด้วย นี่ครับเรียบร้อยแล้ว หั่น หมูกรอบเป็นคำๆครับ เตรียมไว้ผัด ทำเองครับ หมูกรอบเราทำเอง ชิ้นใหญ่ๆครับ น่ากิน นี่ครับผัด ก่อนอื่นก็ผัดกระเทียม กับพริกให้เข้ากันให้หอมนะครับ แล้วค่อยใส่คะน้าลงไปครับ ผัดคะน้าให้สุกพอสมควร แล้วเราก็ ใส่หมูกรอบลงไปครับ ผัดให้เข้ากัน เติม น้ำมันหอยเข้าไป ชูรส น้ำปลา ปรุงแล้วก็ชิมให้ เข้ากันครับ สุก ได้ที่แล้วครับ นี่มาแล้วครับจานใหญ่ๆ ทำเองครับ หมูกรอบคะน้าหมูกรอบลำๆเมาะๆวันนี้ สุดยอดเลยครับ คะน้าสุกๆครับนิ่มๆ ไม่ ไม่แข็ง หมูกรอบแล้วก็ทำเองครับ กรอบๆหอมๆ นี่ครับ สีสัน ลำๆเมาะๆน่ากิน แซ่บนัวครับ ว่างๆไปทำกันนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ